สวัสดีครับ สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ World Open สองพันยี่สิบสี่ ณ Yushan Sport Centre เมืองหยูซาน ประเทศจีน แชมป์เก่าปี สองพันสิบเก้า จัดทำเอาชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh สิบต่อห้า เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต้ม แจ็คลิซอสกี้ เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ รองแชมป์ เจ็ดหมื่นสามพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ผลแข่งวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบรองชนะเลิศ ใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม จัดทำเอาชนะแจ็คสันเพจ หกต่อสอง เฟรม จัดทำแทง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แต้ม เซนจูรี่เบรกครั้งที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งในฤดูกาลนี้แทงไปแล้ว เจ็ดสิบสี่ ครั้ง สูงสุดในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา จัดทำผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ โดยจะไปพบกับผู้ชนะระหว่างติงจิ้นฮุยกับเนลโรบสัน ติงจิ้นฮุยเอาชนะเนลโรบสัน หกต่อห้า เฟรม เชือดเฉือนกันแบบกองเชียร์หัวใจจะวาย ติงจิ้นฮุยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปพบกับจัดทำ ซึ่งติงจิ้นฮุยเคยผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศรายการนี้มาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกปี สองพันเก้า แพ้นิวโรบสัน เก้าต่อสี่ เฟรม ครั้งที่สอง ปี สองพันสิบเจ็ด ชนะไคเลวินสัน สิบต่อสาม เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ รับเงินรางวัล เจ็ดหมื่นสามพัน ปอนด์ หรือประมาณ สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบรองชนะเลิศ รับเงินรางวัล สามหมื่นสองพันห้าร้อย ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาท และปัจจุบัน ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม แต็กชัวตี้ ในนัดที่แพ้ติงจิ้นฮุย ห้าต่อสาม เฟรม รอบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน การแทง maximum break ครั้งแรกของตัวเองและเป็นครั้งที่ สองร้อยหนึ่ง ของทำเนียบผู้แทง Maximum Breaks ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ World Open สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศ ณ Yushan Sport Centre เมืองหยูซาน ประเทศจีน รอบชิงชนะเลิศ ใช้ระบบ สิบในสิบเก้า เฟรม วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งเป็นสองช่วงเวลา บ่ายโมงตรงและ หกโมงครึ่ง จัดทำพบติงจิ้นฮุย ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สิบแปด ครั้ง ต่างคนต่างชนะคนละ เก้า ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการ ยู เค Championship สองพันยี่สิบสาม รอบรองชนะเลิศ ติงจิ้นฮุยเอาชนะ หกต่อสี่ เฟรม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา จัดทำลงแข่ง เจ็ดสิบสี่ นัด ชนะ หกสิบ แพ้ สิบเอ็ด เสมอ สาม ครั้ง ติงจิ้นฮุย ลงแข่ง สี่สิบหก นัด ชนะ สามสิบสอง แพ้ สิบสี่ ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา ต่างคนผลัดกันแพ้ ผลัดกันชนะ เก้า ครั้ง แต่จัดทำมีผลงานในรอบปีที่ผ่านมา มีมาตรฐานที่ดีกว่า ติงจิ้นฮุยได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้อง ซึ่งติงจิ้นฮุยเคยผ่านถึงรอบชิงชนะเลิศรายการนี้มาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกปี สองพันเก้า แพ้นีลโรบินสัน เก้าต่อสี่ เฟรม ครั้งที่สอง ปี สองพันสิบเจ็ด เอาชนะไคเลวินสัน สิบต่อสาม เฟรม ส่วนจัดทำยังควบคุมสติและใจเย็นให้พอ ไม่ต้องเร่งจังหวะ ทยอยเก็บแต้ม เก็บเฟรมให้ได้ โอกาสชนะจะเป็นของจัดทำ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ